อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ เช้านี้ เราเลี้ยงวัวกันท่ามกลางสายหมอกเลยค่ะ หมอกเริ่มมากันตั้งแต่ตีสี่นะ เพราะว่าเจ้าของสวนตื่นตีสี่ ก็เลยคิดว่ามันคงมาประมาณนั้นแหละ ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกา ก็ยังตึมดูสิคะ เมืองในสายหมอก เราก็เลี้ยงวัวกันในสายหมอกค่ะ ดูนะคะ ตอนนี้แม่ลูกอ่อนจ้ะ และนี่ลูกเขา ดูความซนสิคะ ซนจริงๆ แข็งแรงด้วย ตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้ก็ ตัวแม่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่มีลูกนะคะ ดูท้องสังเกตท้องนะคะ เริ่มโยละ ท้องไหมไม่รู้ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็คงจะได้เห็นกันนะคะ ส่วนตัวอื่นๆก็โอ้โห หมอกลงจัดมากเลยค่ะวันนี้ ดูสิคะ มองไม่เห็นละ ตัวนี้ค่ะแม่ขาว แม่ขาวกับลูกขาวนะคะ ซึ่งเราตั้งใจจะขายออก เพราะว่าตั้งใจแล้วว่าจะเลี้ยงเฉพาะวัวชน เพราะฉะนั้นก็จะต้องจัดการงัวพื้นบ้านเอาออกไปนะคะ นี่ ดูนะคะ นี่ดูแม่กันก่อน นี่ตัวแม่ขาวค่ะ และนี่ก็คือตัวลูก เราขายคู่นะคะ เพราะว่า ลูกเขาอ่ะยังห่วงแม่ยังกินนมแม่อยู่เลยค่ะ นี่เขามองกัน อื้อหือ งงงชอบกล้องหรือเปล่าเนี่ย อย่ามากินกล้องของพี่นะ แล้วอีกตัวหนึ่งจ้ะ ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ เดินไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะ โอ้โห อย่างฟินเลยค่ะวันนี้เช้านี้ หมอกลงจัดมาก ดูสิคะ ตัวผู้เนี่ย แน่แน่แน่ หันมามองกล้องละ <laughs> กินไปเลยจ้า พี่ไม่รบกวนละ เดี๋ยวพี่ไปทางนู้นต่อ โอ้โห หมอกลงจัดจริงๆเลยค่ะ ขณะนี้เจ็ดโมงเช้าเองนะคะ หมอกยังลงขนาดนี้ แต่คงจะเป็นเวลาสำหรับหมอกแล้วล่ะค่ะ ดูบรรยากาศ โดยรอบนะคะ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างค่ะ แล้วก็ทางด้านนั้นเป็นศาลาค่ะ ศาลา เข้าไปก็จะเป็นเสาวรสนะจ๊ะ โอ้โห ดูต้น มองไปไกลๆสุดตานั่นนะคะ ก็คือต้นพังแหล ซึ่งเดี๋ยวนกเอี้ยงก็จะมากินลูกพังแหลกัน เวลานี้ ตั๊กแตนขอตัวไป จัดการน้องไก่กับน้องเป็ดในคอกก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวนเกษตรตั๊กแตน วันนี้ สวนเกษตรตั๊กแตนในสายหมอกค่ะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบายจ้า